สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นอนติดดินกับแม่ปุ๊กพ่อเย็นและน้องข้าวหอมค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อุทยานชาติตระการนะคะ หรือว่าน้ำตกชาติตระการนั่นเองค่ะ เมื่อวานเรามาถึงค่อนข้างที่จะเย็นแล้วนะคะ มาถึงแล้วก็มาจอดนอนค่ะ ที่นี่มีลานกางเต็นท์ให้นะคะ แต่ลานกางเต็นท์จะอยู่โซนด้านบนทางนู้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าสวัสดิการค่ะ เมื่อคืนปุ๊กก็จอดนั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนู้นนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราก็ย้ายมานอนกันตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ ที่นี่ห้องน้ำบอกเลยค่ะ ให้10เต็ม10ห้องน้ำสะอาดเจ้าหน้าที่ดูแลดีนะคะ ห้องน้ำจะมีอยู่จุดทางนี้นะคะ แล้วก็จะมีอาบน้ำแบบ shower โป่งกลางแจ้งนะคะ ตรงทางด้านนู้นค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ ซึ่งห้องน้ำสะอาดมากๆ แล้วก็จะมีร้านอาหารนะคะ ร้านค้าสวัสดิการอยู่ทางด้านนู้นนะคะ อยู่บริเวณลานจอดรถนี่เลยค่ะ ส่วนทางนี้นะคะก็จะเป็นทางลงไปชมน้ำตกนะคะ ประมาณ 200 เมตรค่ะ ค่าเข้าที่นี่นะคะ ผู้ใหญ่ 40 เด็กเสียไหมป๊าป๊าเมื่อวาน
ไม่เสีย
เด็กไม่ได้เสียนะคะ ค่ารถเข้าไหม เสียไหม
ค่ารถ 30
ค่ารถ 30 นะคะ
ผู้ใหญ่ คนละ40
40 แล้วก็ค่านอนคนละ 30 บาท เบ็ดเสร็จเมื่อคืนนะคะ ค่านอนของเราอยู่ที่ 170 บาทค่ะ แล้วนี่ทำอะไร ทำอะไร
ค่ายอพยพฝนตก
<laughs> คือเรามาช่วงจังหวะว่า พายุเข้าค่ะ มู่หลานเนาะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ก็จะแบบเหมือนค่ายอพยพนิดนึงนะคะ แต่เต็นท์ของเราเอาอยู่ไหมฝน ตั้งแต่เชียงรายอะค่ะ
สบาย
เอาง่ายๆ มาส่งของให้ลูกค้านะคะ
เชียงรายทั้งวันทั้งคืน
เชียงรายทั้งวันทั้งคืนเป็นวันที่มู่หลานเข้าวันแรก เราก็นอนในปั๊มนะ นอนในปั๊มก็ได้ นอนที่ไหนก็ได้ สะดวกที่ไหนนอนตรงนั้นนะคะ เอาอยู่ค่ะ สบายๆ
เดี๋ยวนะพ่อ
ทำอะไรกินอะ
มาม่า
เอามาม่าลวกในหม้อจุ่ม
<laughs> ค่ายอพยพของเรา เอาละค่ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำอาบท่า เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตกนะคะ แต่น้ำตกค่อนข้างที่จะแดงนะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำสถานที่ด้วย ลานกลางเต็นท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะว่าที่นี่เป็นยังไงนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าเจ้าหน้าที่ดูแลดี สถานที่สะอาด ทำอะไรอีกแล้วนะ
ทำความสะอาดบันได
<laughs> แดดออกแล้วแดดออกแล้ว
ไปเดี๋ยวเต้นไปตากแดดหน่อย
อ้ายเห็นแดดแล้วเดี๋ยวเอาเต็นท์ไปตากแดดกันนะคะทุกครั้งหลังการใช้งานควรจะตากเต็นท์ให้แห้งนะคะ เพราะถ้าตากไม่แห้งจะเป็นยังไง
ใครอยากได้ลาก็ไม่ต้องตาก
<laughs> อะค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชายนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดล้างทำความสะอาดภาชนะนะคะ ล้างมือแปรงฟันได้ค่ะ อันนี้ห้องน้ำ สำหรับผู้พิการนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะคะ ห้องน้ำค่ะ ลักษณะแบบนี้เลยทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะเท่าที่ปุ๊กเช็คมาเมื่อเช้านะคะจัดว่าสะอาดเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องเล็กนะคะ แต่ทุกห้องก็จะมีฝักบัวให้หมดนะคะ สะอาดทุกห้องค่ะ เพราะเมื่อเช้าแอบมาซนมาดูมาเช็คละ จัดว่าอชที่นี่ห้องน้ำสะอาดมาก ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเหมือนกันหมดนะคะ ด้านนี้ก็เป็น โถปัสสาวะห้องน้ำชายนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เป็นห้องอาบน้ำจะเป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียวเลยนะคะ มีสองฝั่งนะคะฝั่งละ3ห้องค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ เขาจะปิดประตูไว้ตลอดนะคะ ซึ่งดีนะกันตัวอะไรต่อมีอะไรเข้า นี่ค่ะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ทุกห้องจะมีถังน้ำไว้ให้นะคะ แบบนี้เลยเหมือนกันหมดเลยค่ะสองฝั่งทั้งหมด6ห้องนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นทางออก เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำตก แต่อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะ ลักษณะเหมือนกันนะคะ ถือว่าสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาจำพาสปอร์ตนะคะ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะแต่ตรงนี้ไม่สามารถอาบน้ำได้นะคะห้องน้ำสะอาดเหมือนกันค่ะ สำหรับคนพิการก็จะมีห้องน้ำส่วนของคนพิการให้นะคะทั้งหญิงและชายนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ shower ค่ะคือที่โล่งนะคะ ถังขยะอยู่ตรงนี้ นั่งกว้างเลยลูก มันคว่ำหน้า ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ที่อาบน้ำค่ะ เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งหญิงฝั่งชาย แล้วตรงนี้เป็นที่ล้างเท้าค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูน้ำตกกันนะคะ ตอนนี้พ่อเย็นก็ เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ตากแดดแป๊บหนึ่งนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะคะ น้ำตกชาติตระการนะคะ เดินไป200 เมตรนะคะ น้ำตกที่นี่นะคะ สีจะ ไม่ใสนะ เพราะอะไรป๊าป๊าทำไมน้ำตกถึงสีไม่ใส
ที่นี่มันเป็นดินทราย
ฉะนั้นสีก็จะออกเป็นแดงใช่ไหมคะ
ใช่ มันเป็นคล้ายๆทรายขี้เป็ด
เนี่ยก็คือแถบเนี้ยละแวกเนี้ยจะเป็นสีอย่างเงี้ย สีแดงๆดิน
แล้วยิ่งช่วงนี้บวกกับน้ำป่ามาด้วย
<laughs>
ช็อกโกแลตอะ
ด้านในนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้บริการอีกนะคะ ที่นี่มีห้องน้ำค่อนข้างที่จะหลายจุดนะคะ และแต่ละจุดเจ้าหน้าที่ดูแลทำความสะอาดดีมาก 10 เต็ม 10 ไม่มีลบเลยค่ะ ทางเดินก็สะดวกสบายอยู่นะคะ ไม่ลำบากนะ ต้นไม้เยอะร่มรื่นค่ะ โอ้ น้ำแรงมาก ดูกระแสน้ำ ปกติตรงนู้นน่าจะเดินข้ามได้มั้ง
ใช่เป็นสะพาน
เพราะว่ามีสะพาน แล้วก็มีโต๊ะอยู่ทางนู้น
แต่ตอนนี้น้ำเยอะไง
น้ำเยอะมากเลยไม่สามารถที่ไปได้
หน้าน้ำ
เพราะมันเป็นทางเดินไปเนี่ย เพราะช่วงนี้หน้าน้ำนะคะ น้ำมาเยอะมากจากพายุนะคะ ไม่สามารถเดินไปทางนู้นได้ น้ำตกไหลมาจากผาสูงเนาะ แล้วก็มีจุดให้เดินชม เส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผาแดง หรือว่าผา ผึ้งร้อยลังนะคะ แต่ว่าเส้นทางตอนนี้เราไม่สามารถที่จะเดินได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์น้ำ ค่อนข้างที่จะอันตรายมากนะคะ ก็ได้แต่ดูอยู่ห่างๆนะคะ
ตายเลย ไอ้ช่อนี้มันสวยดีว่ะ นะ แต่กระเด็นลงมาโดนหินแล้วมันฟูฟู
ใช่ คือแรงปะทะของน้ำนี่มาไกลมากเลยนะป๊าป๊า อยู่ตรงนี้ยังรู้สึกว่าโดนละอองน้ำเลย
ละอองละออง
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พามาดูสถานที่อีกที่หนึ่งที่ไว้กางเต็นท์เนาะ ใครจะขึ้นเหนือหรือว่ากลับมาจากทางเหนือ อยากแวะหาที่พัก
ทำได้
สามารถพักที่นี่ได้นะคะ ที่จังหวัดอะไรนะพิษณุโลก
พิษณุโลก
อุทยานชาติตระการนะคะ มีน้ำตก
โอ้มดมดมด
มีลานกางเต็นท์เจ้าหน้าที่ดูแลดี
ข้ามมด
มีร้านอาหาร ร้านค้าสวัสดิการนะคะ ค่าเข้าคนละ 40 บาท ค่ารถเท่าไหร่นะ
30
ค่ารถ 30 ค่ากางเต็นท์กลางคืนนะคะ
คนละ30
คนละ 30 บาทค่ะ เจ้าหน้าที่ดูแลดี ห้องน้ำสะอาดไหม
ค่าเข้า 30มั้งค่ารถ 40 ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ อ่ะเอาเหรอ อ่ะเพราะว่าป๊าป๊าเป็นคนดูแล
มันจะสับกันนี่แหละ
อ่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเอาไว้ให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปเนาะ
Yes
ส่วน Rooftop tent นอนติดดิน NTD ของเรา เพื่อนๆสงสัยตรงไหน ข้อมูลตรงไหน ถามได้ ทิ้งเอาไว้เดี๋ยวปุ๊กว่างแล้วปุ๊กจะมาตอบ ส่วนขนาดมีเพื่อนๆถามมาว่าตอนนี้มีขนาดเท่าไหร่บ้าง
1.4 1.7น่าจะแล้วเสร็จ สิ้นปีนี้แหละ
คือ เรายังไม่มีเวลาเนาะ
มันไม่มีเวลาทำ
เราไม่มีเวลาออกแบบต่อ แต่โครงสร้างของเราเราทำไว้แล้วล่ะ แต่ว่าสิ้นปีนี้เสร็จแน่นอน
ชัวร์
อ่ะ แล้วก็จะมีสินค้าตัวอื่นต่อไปไหม
มีเรื่อย
ขอแค่ว่าให้เรามีเวลานิดนึงเนาะ
ๆใช่ใช่
เราจะค่อยๆพัฒนา
ใช่
ไปเรื่อย
ใช่ น้ำแดงมากเลย
ๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่รับชม กดไลค์ติดตาม ด้วยนะ จะได้รู้ว่าเรามีอะไรใหม่ๆ
บายไปละ
บ๊ายบาย
ไปภูทับเบิกต่อ
โอเคค่ะ โซนตรงนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำของลานกางเต็นท์นะคะ อยู่บนนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ลานกางเต็นท์ด้านบนนะคะ ก็จะ เป็นสนามหญ้าค่ะ โดยรวมถือว่าโอเคนะคะ
มีห้องน้ำอยู่
มีห้องน้ำอยู่ข้างบนตรงนี้
เนี่ยโซนนี้กลางได้ทั้งนั้น
ใช่ นี่ค่ะ โซนตรงนี้นะคะ ก็กางเต็นท์ได้หมดเลยค่ะ จะเป็นสนามหญ้านะคะ แต่ว่าจะเป็นเหมือนทางลาดลงเขาอะ อยู่ติดกับริมน้ำนะคะ บรรยากาศดีค่ะ แต่ของปุ๊กก็ไปอยู่ใกล้ทาง เข้าน้ำตกเลยนะคะ เพราะว่าไปจอดตรงลานจอดรถเลยค่ะ ด้านบนก็จะมีบ้านพักนะคะ โดยรวมลานกางเต็นท์ที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ